Frey Today อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะน้องๆ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะคะป๊าป๊าอยู่บ้าน วันนี้ แม่กับป๊าก็เลยสั่ง พิซซ่าจากเดอะพิซซ่ามาให้น้องเฟย่านะคะ น้องเฟย่าอยากทานไก่ของเดอะพิซซ่าเราจะมาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในกล่องนะคะก็มีนี่ค่ะ มี waffle fry waffle fry ก็เป็นมันฝรั่งทอดที่หั่นเป็น
Chicken
มี chicken pop ค่ะ
ของหนูเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้มีไก่น้องเฟย่าอยากทานไก่เป็นไก่เกาหลีนะคะ
เฮ้ย
ไม่เผ็ดเลย แล้วก็จะมีสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้โอ้ร้อนมาก
ของโปรดหนู
แล้วก็มีพิซซ่านั่นเองนะคะว้า
รสอะไร คืออะไร
ว จะเป็นหน้าปูอัดเบคอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
อยาก
ว่าจะอร่อยไหม อันไหนจะอร่อยบ้างนะคะ น้องเฟย่าชิมอะไรอยู่อะคะ
Chicken
Chicken pop ใช่ไหมคะ อร่อยไหมเอ่ย อร่อย โอ้โห อร่อยไหมคะ chicken pop เดี๋ยวลองกินซอสเกาหลีดู เอ้ย ลองกินไก่เกาหลีดู
Uh-oh.
ลองทานดู อ๋อ กินแป้งพิซซ่าใช่ไหมคะ
นี่คือให้หน่อยมัน
กินขอบพิซซ่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเฟียกินก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าอะไรอร่อยบ้างนะคะ เป็นไงคะน้องเฟย์อร่อยไหมคะ โอ้เกือบหมดเลย โอเค bye bye เพื่อนๆกันค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากคลิปด้วย
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
bye bye ค่ะ
ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ